ผมว่าถนนสายนี้น่ะผมว่าน่าจะดีกว่าสายขึ้นเขาช่องตะโกเด้
พาทุกคนกราบพระทุกคน เออผ่านไปผ่านมา ว่าได้แวะมา มารอบนี้แวะอะ กราบพระนำกันทุกคนเนาะ
เขาไอ้ลุงเนี่ยยาวกว่าเขาช่องตะโกเลยล่ะเอาสู้ๆเด้อลูกพี่รถบรรทุกนี่เห็นไหมนี่ สู้ๆใจเย็นๆสี่กิโลจากจุดนี้สี่กิโลรวมแล้วประมาณประมาณเขาช่องตะโกเฮ็ดอุโมงค์ไปสี่คือบ่ฮะ <laughs> มืดตึบเลยนี่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เฮ็ดถนนโอ้โหยเอ้านี่เป็นหยังนี่ ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่ คือไปเหยียบแท่งบารีเออร์พลาสติกเพื่อนทั้งสั้นล่ะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว อี พี นี้คลิปนี้จะพาทุกคนขึ้นเขาบ่แม่นเขาช่องตะโกเด้ทุกคนนะบ่แม่นเขาช่องตะโก ตอนนี้ผมอยู่ถึงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เออสามศูนย์สี่นี่มันเป็นเขายังเนาะเขาปักครับผมทุกคน ผมเดินทางกำลังจะมุ่งหน้าขึ้นเขานะข้างหน้านี่มันเป็นเขาอีหยังเนาะทุกคน เขาวังน้ำเขียวบอกหรือว่าจังไหนผมเดินทางเนี่ยออกมาจากอ่า ปักธงชัยผมจะมุ่งหน้าไปทางกบินทร์บุรีแหละกันเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งจังหน่อยบรรยากาศทั้งเขาแล้วก็เขาปักมันอยู่หม่องไหนเออไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันต้องบอกอ่าท่านผู้ชมไปก่อนว่าผมยังบ่เคยถ่ายนะ คลิปอ่าขึ้นเขาทางอ่าวังน้ำเขียวตรงนี้เนี่ย จุดเนี่ยผมกับบ่แน่ใจนะว่าวังน้ำเขียวหรือปักธงชัยหรือจังใดผู้ใดพอจะหูลองคอมเมนต์มาเบิ่งอ่ะกำลังขึ้นเขา ครั้งแรกนะที่มาถ่ายคลิปถนนสายนี้ปกติก็ถ่ายแต่เขาช่องตะโกให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศอย่างอัปเดตถนนให้เบิ่งอ่าก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานต์ที่จะฮอดอีกบ่จักมื้อนี่เออว่ามันเป็นจังใด นะที่สำคัญนะทุกคนปุ่มดาวมีผู้ใดอ่าที่ติดตามรับชมอยู่ให้กำลังใจด้วยการกดกดปุ่มดาวอ่าหรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาที่เบิ่งอยู่นะ นี่ไปเบิ่งถนนน้ำกันเป็นถนนที่ โอ้หินเป็นตะย่านเนี่ยพูนะโอ้มันเหมือนมันเหมือนสิกิ่งลงมาเนาะทุกคนเนาะ อีกสิบสองกิโลเมตรถึงอำเภอวังน้ำเขียวบ่รู้ว่ามี เอฟ ซี ที่ใส่รถใส่ถนนสายนี้บ่เอ้าอู้ห้อยหยังนี่ห้อยหยังนี่ โอ้แสดงว่าห้อยรถหลุดโค้งลงมาแท้แน่นอนเลย หลายท่านหลายคนที่เป็น เอฟ ซี เพจถนนไทยแลนด์อยู่ ผ่านถนนสายนี้เนี่ยบ่เอานี่ผู้ใดผ่านในบ้านอยู่ไสถ้าผ่านถนนสายนี้ผมก็น่าคิดว่าอยู่แถวพุ่นละ ขอนแก่นนครราชสีมาชัยภูมิโอ้ยไฟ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 หยังไฟตรวจจับความเร็วบอกว่า แม่นบ่ถ้าเป็นกล้องตรวจจับความเร็วมันจะตรวจหยังไดเนาะขาขึ้นเขาเนาะขึ้นเขารถมันก็บ่แฮงอยู่แล้วเว้นแต่ว่ารถลงเขา <laughs> แถวนี้อาจจะบ่แม่นไฮไลท์ของถนนที่นี่ก็ได้แม่นบ่หรือว่าจังไหนผมว่าอยู่แถวปักพุ่นล่ะเขาปักอิหยังตรงพุ่นล่ะผมก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นเขาปักหยังอย่างในเขตเขาช่องตะโกนี่ผมก็พอจะฮู้เนาะว่าเขาช่องตะโกโค้งใดมอใดจุดใดที่อันตรายอย่างในแถวเนี่ยผมบ่ฮู้เนาะเพราะว่าผมบ่ค่อยได้มาเออ มาครั้งนี้ก็ จริงๆมาหลายครั้งนั่นแหละแต่ว่าการถ่ายคลิปก็คือครั้งเนี้ยครั้งแรกมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอ๋อห้อยห้อยลาดบักยางบักต่อยไม่ตัวนี่ถนนถึงได้ดำเงาวับเลย เออ ลมแห้งนะบางหันเห็นลมพัดยังแห้งเลยแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะฮ้อนนะถึงแม้ว่าจะลมแห้งเพราะช่วงนี้อากาศฮ้อนฮ้อนเออถนนก็ ถือว่าสวยงามนะถนนดีนะอ้าวว่าถนนดีตกเอ่อตั้งทางตั้งระดับปุ๊บเลยว่างั้น <laughs> ผมว่าถนนสายนี้น่ะผมว่าน่าจะดีกว่าสายขึ้นเขาช่องตะโกเด้ ถนนสายนั้นแคบแคบขึ้นเขาช่องตะโกแต่บริเวณนี้ผมสังเกตว่ามันกว้างดีนะบางมองก็สองเลน นะบางมองก็ หกเลนเอ้ยสามเลนคือสามเลนเนี่ยก็คือหกเลนถ้าสองเลนมันคือสี่เลนหมายถึงเลนสวนนะทุกคน เออใกล้จะฮอดอำเภอวังน้ำเขียวแล้วตรงนี้ ขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องสิบล้อ ก่อนขึ้นเขาก็เช็ครถดีๆเอออย่าประมาทเห็นว่ามันเขามันเนินมันบ่แห้งทออยู่เขาช่องตะโกกะอย่าประมาท ลงเขาเลยได้บาทนี่ ลงเขาไปหาตัวอำเภอวังน้ำเขียวล่ะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำท่านป้ายเพิ่นบอกด้านซ้ายมือเห็นไหมคุณนะวิวข้างหน้าของเขา <laughs> บ่เห็นหยังเลยเห็นแต่หมอกเออมันบ่แม่นหมอกผมว่าบ่แม่นหมอกดอกตอนถ่ายคลิปเนี่ยก็สวยแล้วเก้าโมงแล้วอ่ามันน่าจะเป็นฝุ่นฝุ่นที่เป็นข่าวอยู่น่ะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แม่นบ่ทุกคน เออเบิ่งไปก็บ่เห็นหยังดอก <laughs> แต่ว่าทางลงเขานี่เว้ย ผมว่าโซนนี่เขาช่องตะโกบ่ได้เครื่องเด้นี่เบิ่งทรงนี่เพราะหยังนี่มันยาวเลยนี่มันลงแบบยาวๆเลยนี่เบิ่งว่าเออเอาขับขี่ปลอดภัยเด้อรถพี่ๆสิบล้อรถ แล่นมาจนฮอดเขต อำเภอวังน้ำเขียวแล้วครับชุมชนในระหว่างทางเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสังเกตเห็นองค์พระใหญ่ องค์หนึ่งนะฮะนี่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 นั่นนั่น เห็นไหมครับ สายมือจะเห็นบ่เห็น บ่เห็นหรอกอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปเบิ่ง พาทุกคนเข้าไป เบิ่งว่าคือพระอีหยัง เข้าไปกราบพระจังน้อยเนาะทุกคนเนาะ เออใดๆก็มาแล้วทุกครั้งเลยเวลาผ่านอำเภอวังน้ำเขียวแต่ว่ายังบ่เคยเข้ามานี่น่าจะเป็นครั้งแรกก็เลยอ่ะวัดอย่างนี้วัดพระวัดบุไผ่เขาทางไหน สายมือนี่บ่ นี่
วัดบ้านไร่สอง หลวงพ่อคูณบ่แม่นบ่ บ่รู้ว่ะเดี๋ยวจะต้องขี่รถเข้าไปเบิ่งก่อน โอ้เหลืองอลามเลย อยู่ใส่ละทางเขา ผมมาถือบ่ อ๋อนี่วงเวียนน่าจะเป็นหลวงพ่อคูณทุกคน หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปกราบหลวงพ่อคูณรถจอดได้ได้อะ โอ้นี่ดีดีดีขวามือเฮานี่ครับทุกคน นี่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  นี่ครับเออนั่นแหละเดี๋ยวหาหมองจอดรถก่อน นี่แหละครับทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปกราบพระก่อน ถึง
ไม่เจ็บ
นี่ครับหลวงพ่อคูณนี่ลีครับทุกคนต้องถอดรองเท้าบ่เนี่ย
สมหวังดังปรารถนา
อ่าเดี๋ยวพาทุกคนกราบพระทุกคน เออผ่านไปผ่านมา ว่าได้แวะมา มารอบนี้แวะอะ กราบพระนำกันทุกคนเนาะ นี่แหละครับทุกคนบรรยากาศ เป็นจังไดสวยงามมากเลย หลวงพ่อคูณไปเบื้องด้านหลังมีหยังอ๋อด้านหลังก็บ่มีหยังครับ สาธุไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ เดี๋ยวจะไปเบิ้งถนนต่อทุกคนกราบพระแล้วเราเดินทางต่อไปเบิ้งบรรยากาศถึงถนนต่อทุกคน เออทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอกบินทร์บุรี กลับรถเลี้ยวขวาไปกับพุละกลับไปโคราชคือเขา <laughs> ถนนสายนี้ก็ ถือว่ารถหลายนะ ผมว่าแห่งเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นี่แห่งตาจะหลายครับเออแลนมาเรื่อยๆนี่ก็ พอปั๊มน้ำมันพร้อมจุดพักรถนี่ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้บ่ต้องห่วงมีสถานีน้ำมัน <laughs> จุดพักรถเข้าห้องน้ำแต่รู้สึกว่าปั๊มนี้มันจะแบบน้อยๆเนี่ยจักหน่อยถ้าใหญ่กว่านี้แบบใหญ่ๆเลยเนาะคือจะดีโอ้มื้อนี้ตำรวจบ่ตั้งด่านเนาะปกติจุดเนี่ยบริเวณเนี่ยตำรวจเพิ่นตั้งด่านเด้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกว่าลงไปอากาศร้อนๆทุกคน หน้าหนาวคือจะแบบม่วนเนาะแบบมามาพักผ่อนอยู่แถววังน้ำเขียวแถวเขาใหญ่แถวเนี่ยผมว่าหน้าหนาวนี่คือจะเขาท่าดีเออ เฮ้ยนี่ป้ายบอกว่าตรงไปก็คือกบินทร์บุรี เบี่ยงออกซ้ายก็ไปเขาใหญ่อืมเดี๋ยวสักมื้อเดี๋ยวจะถ่ายคลิปขับรถชมวิวถึงเขาใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน อ่าคลิปนี้เขาแบบ ยาวๆไปเบิ่งถนนกัน นี่คือถนนในตัวอำเภอของวังน้ำเขียวนะทุกคนนี่ ว่าจักเลนนี่ละว่านี่โอ้หลายเลนอยู่ เลนหลักนี่ก็สวนกันนี่ก็สี่เลนนะครับข้างนอกก็เป็นทางคู่ขนานอีก แล้วผู้ใดจะไปเขาใหญ่นี่ต้องเบี่ยงออกซ้ายนี่นี่นี่ซ้ายนี่ครับจะเบี่ยงไปเขาใหญ่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาส มีโอกาสเดี๋ยวขับรถผมว่าแบบเอาหน้าหนาวดีกว่าหน้านี่ ผมว่านะความคิดผมนะถ้า มาเขาใหญ่หน้านี่มันก็ฮ้อนคือเขานะ <laughs> ดีดีแน่มันก็มีต้นไม้เออดีแน่มันก็มีต้นไม้ถ้ามัน บ่มีต้นไม้นี่แห้งแห้งเกียมเกียบโอ้ยฮ้อนขนาดนี้เด้โอ้โหลอด อ๋อลอดสะพานลอดทางที่จะไปเขาใหญ่สะพานนี่แหละครับเลี้ยวขวาไปว่าหันไปเขาใหญ่ทุกคน อ่า ที่นี่จะขับรถผ่านภูเขา เออ ถนนผมว่าถนนก็ดีนะแต่ว่ามันจะธรรมชาติเกินไปบ่เบิ่งกอกลางหญ้าขึ้นเต็มเลยผมว่าธรรมชาติเกินไปมั้งนี่ <laughs> เออย่านงูย่านหนูแลนตัดหน้ารถหมาแลนตัดหน้ารถเขาทาได้นี่ซนได้เลยเด้ เออมันมันมันผมว่ามันธรรมชาติไป <laughs> เออแต่ถนนตรงนี้นะเป็นถนนคอนกรีตนะบ่แม่นถนนดำบ่แม่นถนนยางบักต่อย เออเขาทาอยู่เขาทาอยู่ บางจุดบางช่วงมันก็กว้างนะเพื่อที่จะให้อ่ารถพี่ใหญ่รถสิบล้อรถพ่วงรถบรรทุกนี่ได้จอดพักรถนะเบิ่งไหลทางทุกคน มาไหลทางดูรถเก๋งรถสิบล้อก็ยึดเต็มเลยเนี่ยโอ้ไหลทางกว้างมากเลยดีดี เออเขาช่องตะโกน่าจะเฮ็ดทั้งสี่เนาะเขาช่องตะโกไหม <laughs> เฮ็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยเขาท่าเขาท่ามักถนนแถวนี้อีหลีเลยเด้นี่เออเพราะว่าอย่างแบบมันแบบเอ้ยเขาเขตปราจีนบุรีแล้ว ว่าหันผมเห็นป้ายอำเภอนาดีเห็นบ่จังหวัดปราจีนบุรี นี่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 ว่าถนนดีทุกคนเป็นถนนคอนกรีต แต่บ่รู้ว่าเวลาหน้าฝนมันจะมื่นบ่ ทุกคนมาเป็นยังไงมื่นบ่ถ้าเกิดแบบเข้าหน้าฝนนี่ถนนคอนกรีตแบบนี้โอ้ สะพาน สะพานข้างล่างให้ให้สัตว์ย่างข้ามแม่นบ่นี่ <laughs> น่าจะแม่นน่าจะแม่น แต่ก่อนนี่เอ่อ มันก็น่าจะเป็นถนนลงไปข้างล่างละมั้งผมว่านะไอ้นี่ผมคิดว่านะ ผมบ่เคยมาแต่ก่อนผมมาตอนที่เออเขาเฮ็ดถนนเสร็จแล้ว <laughs> เริ่มลงเนื้อเลยได้นี่เริ่มลงเขาเลยได้นี่ ข้างหน้าสามร้อยเมตรมีจุดพักรถว่าสั่นเพิ่นป้ายเพิ่นบอกว่า จุดพักรถบรรทุกออกซ้าย อ๋อแสดงว่าก่อนลงเขานี่ก็ต้องพักรถพักหยังก่อนแม่นบ่ เออ นี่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 เพราะมันเริ่มลงเขาสั้นนะครับ นี่ครับอ๋อนี่ซ้ายมือของเขาเห็นปะรถบรรทุกจอดจอดเต็มเลย รถบรรทุกจอดเต็มเลยนี่ครับน่าจะพักเบรกพักหยังก่อนเนี่ยเออก็ดีนะที่สำคัญถนนใหญ่พอเห็นบ่นี่จุดลงเวลารถบรรทุกด้วยนี่อ๋อดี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 นี่ นี่จุดพักรถนี่เริ่มลงเขาเลยทุกคน เริ่มลงเขาแล้วเลนซ้ายสุดนะก็จะเป็นช่องรถบรรทุกเห็นบ่นั่นซ้ายสุดเลยเป็นช่องรถบรรทุก แสดงว่ารถบรรทุกทุกคันนี่ก็ต้องจอดตรงนั้นนะเพื่อที่จะลงเวลาแล้วก็ น่าจะพักเบรกรถ เออ นี่โอ้ถนน ผมว่า เอาจริงๆนะมันมันยาวแล้วก็สั้นกว่าเขาช่องตะโกอยู่เด้นี่ผมว่านี่ ถ้าว่าเขาช่องตะโกเฮ็ดถนนลักษณะนี้ได้นี่ผมว่าดีเลยลดอุบัติเหตุได้หลายพอสมควร ถึงแม้ว่าถนนสายนี้ก็ยังพอเห็นข่าวของอุบัติเหตุอยู่บ้างนะแต่ว่าแต่ว่ามันน่าจะ ปลอดภัยกว่าเขาช่องตะโกอยู่เพราะว่าเขาช่องตะโกนี่ถ้าฤดูฝนนะทุกคน เกิดอุบัติเหตุรายวันนะนะเกิดอุบัติเหตุรายวันเลย อยู่แถวนี้ก็ก็น่าจะมีอุบัติเหตุนะแต่ว่าผมว่ามันยังบ่บ่หลายซ้ำเขาช่องตะโกเออเนี่ยรถบรรทุกมันก็ค่อยๆลงซึ่งเลนที่รถบรรทุกลงก็ รถน้อยรถกระบะรถเก๋งยังก่อนนี้รถผมเนี่ยผมก็จะบ่ได้ไปใกล้ๆรถบรรทุกบ่ได้ไปปาดหน้าบ่ได้ไปแซงซ้ายแซงขวานะมันเป็นช่องของรถบรรทุกแลนเออดีนะผมว่าดีอยู่เออมันจะย้อนแสงในจังหน่อยทุกคน เนี่ยเห็นบ่ขับลงมานี่ยาวๆเลยคือแบบ มันยาวเลยทุกคนถนนเขาไอ้ลุงเนี่ยยาวกว่า เขาช่องตะโกเลยล่ะ เอาสู้ๆเด้อลูกพี่รถบรรทุกนี่เห็นว่านี่ สู้ๆใจเย็นๆสี่กิโลจากจุดนี้สี่กิโลรวมแล้วประมาณประมาณ ห้าหกกิโลพละมั้งนี่ โอ้นี่รถ ข้างหน้ารถไอ้กระบะบรรทุกใจเย็นๆแซง บ่มีความสัน สันยังหักเลยโอ้รถผิวถนนบ่ดีกับมีตัวนี้โอ้นี่แบบห้อยเกิดอุบัติเหตุตัวนี้ ว่าหันซ้ายมือนี่น่าจะเป็นจุดอ่าเบรกรถฉุกเฉินแม่นบ่ เออระมัดระวังด้วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถบรรทุกหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะบางเที่ยเนี่ยยังมอเตอร์ไซค์ลงมาเร็วๆเสียมันเฮ็ดให้ถนนมื่นได้เด้ผมว่านะ จากผมมองแล้วมันผิวถนนมันเงียบดำเมี่ยงเลยผมว่าเฮ็ดให้ถนนมื่นได้อะนะ โอ้ยาวเติบยาวเติบยาวเติบ คุณนะรถกระหลายโอ้ยนี่ห้อยรถหลุดโค้งนี่ขวามือนี่ นี่ซ้ายมือนี่ก็จะมีอ่าจุดเบรกรถคล้ายๆกับต่างประเทศผมเห็นในคลิปต่างประเทศเนี่ยมันจะมีจุดเบรกแบบจุดเบรกฉุกเฉินน่ะก็คือรถถ้าเกิดเอาบ่อยู่เราแล่นขึ้นไปในนั้นปุ๊บมันจะเห็นให้รถชะลอตัวเลยเหรอครับ เบิ่งมันว่าธรรมดาเด้นี่ถนนสะไอ้สายนี่เขาปักนี่ผมว่าโหดนะโหดกว่าเขาช่องตะโกเลยล่ะ แต่ว่าก็ยังว่าแหละเนาะเพราะว่าถนนมันแบบกว้างนะกว้างแล้วก็ถนนใหญ่ ถามว่าหม่องที่เป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นผิวถนนบ่ดีก็มีนะทุกคน ทั้งทั้งที่เขาเชิงตะโกนี่ระยะทางในเขาเชิงตะโกรวมๆสามกิโลนี่สามกิโลบางมองบางจุดก็ก็บ่ได้ ยาว บ่ได้เป็นเนินเป็นมอยาวแบบนี้นะครับมันก็ยังมีพื้นราบอยู่เออเบิ่งว่าคนโอ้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 บ่ธรรมดาเด้นี่ หูอื้อหูอื้อลงเขาเงาๆมา ขาลงขาขึ้นนะอันตรายพอสมควรอยู่ จากสถานการณ์เบิ้งห้องห้อยเบิ้งเบิ้งห้อยเบิ้งห้อยรถเกิดอุบัติเหตุแสดงว่าบริเวณนี้รถเกิดอุบัติเหตุดูดูดูเด้เบิ้งว่าเบิ้งว่าโอ้เบิ้งผิวถนนเจ้าหน้าที่เจ้าระวังเด้อเจ้ายืนอยู่ข้างถนนจังซี่นี่มันอันตรายจะเด้นี่ เพราะว่าหยังล่ะสังเกตห้อยนะครับ ห้อยรถลงกะเอาผมเดานะผมบ่มีความรู้ถ้าผมเว้าผิดผมขออภัยผู้ใดมีความรู้ลองคอมเมนต์ตอบก็คือว่าระยะทางที่ลงจากเขาปักลงมาเนี่ยมันเป็นระยะทางที่ยาวเลยประมาณ สี่ห้า กิโลนะทุกคนฉะนั้นแล้วกว่าจะมาฮอดตีนเขารถบางคันล้มเมิดเบรกเมิดทั้งสี่นะเป็นไปได้บ่ทุกคนว่าเป็นไปไปได้บ่ผมว่าผมเดานะว่าประมาณนั้นเออกว่าจะมาฮอดตีนเขานะล้มเมิดพอดีนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเขาปักนะผมว่าผิดขออภัยอ่าอาจจะเอิ้นแบบตรงๆรวมๆหรือจังไหนเขาปักนะที่เห็นได้ยินเขาว่าทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ นี่ถนนโอ้สี่เลนใหญ่โตอลังการสวยงามทุกคน แล่นลงมากะสิมาพ้ออหยังบุนี่ เวโรนาบ่นี่ เวโรนาบ่เบิ่งพุ่นอ่ะ ผู้ใดมักถ่ายรูปกะ แวะมาเบิ่งมาแวะต้องกลับรถอ่ะถ้าเกิดลงมาจากเขาปักแล้วต้องมากลับรถ <laughs> เคยมาอยู่เที่ยหนึ่งอยู่เออบรรยากาศกะโอเค โอเคอยู่โอเคแปลว่าไม่โอเค <laughs> หรือจังไหนทุกคนว่า อุทยานแห่งชาติทับลานว่าหันผ่านมาตรงข้ามกับเวโรนามันก็เป็น อุทยาน ทับลานนะครับจะบอกว่าบรรยากาศหรืออากาศนะบรรยากาศผมว่าแถวนี้ดีแต่ว่าอากาศนี่ร้อนแท้แน่นอนนะตอนนี้ข้างหน้าก็จะน่าจะเป็นอุโมงค์มั้ง อุโมงค์ทับลานบ่เออ นี่ครับข้างหน้านี่ละอุโมงค์เห็นนี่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  พออุโมงค์แล้วทุกคนอุโมงค์ทับลานเห็นป้ายมันบอกห้ามส่งเสียงดังว่าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นเขียนป้ายว่าห้ามใส่แต่ว่าเท่านี้หรือว่าอุโมงค์นี่สัตว์สิย่างข้างเทิงบ่ล่ะหรือว่าจังใดทุกคน นี่ข้างเทิงนี่ เออ เขาช่วงตะโกเฮ็ดอุโมงค์ไปสี่คือบ่ฮะ <laughs> มืดตึบเลยนี่ อุโมงค์ทับลาน อ๋อนั่นนั่นนั่นถนนดีอยู่ดอกผมว่าแถวนี้ถนนดีดีเรียบร้อยมีความรู้สึกว่าถนนจะเรียบร้อยอ่า เกาะกลางก็จะบ่มีหยังมากมายซึ่งผมว่ามันมันพอดีกับถนนน่ะนะ นี่ด้านซ้ายก็จะมีแผ่นกั้น แผ่นกั้นมองบ่เห็นต้นไม้เท่าใดเห็นแต่ภูเขาหุ่นโซนนี่แถวนี้เฮ็ดได้เขาจังตะโกนน่าจะเฮ็ดได้ไหมผมว่า วีโก้ อ้วน จูเนอร์บ่ <laughs> สติกเกอร์อยู่ละดากรถผมผมอ่านสติกเกอร์อยู่ท้ายรถเพิ่น <laughs> เอาสติกเกอร์ถนนไทยแลนด์ไปติดจักรบ่ลูกพี่ <laughs> ถือว่าบ่ขี้เหร่นะถนนสายนี้ตั้งแต่ผมขับมาจากปากช่องนะขับมาจากปากช่องลงมาฮอดนี่ก็มาฮอดทับลานแล้วเลยทับอ่าอุทยานทับลานมาแล้ว ต่อไปก็จะเข้าแถวกบินพุ่นละไป เอ ถนนสวยงามดีทุกคน เทศกาลที่จะฮอดนี่สงกรานต์นะก็ขอให้ ทุกคนนะขับรถด้วยความระมัดระวังใจเย็นๆนะ น่าจะทำความเร็วได้บ่หลายดอกเพราะว่ารถเดินทางกลับบ้านหลายก็จะแย่ก็จะติดกันเชื่อว่าถนนสายนี้พี่น้องหลายคนนี่ได้ใส่รถถนนสายนี้แน่นอนครับดี ถนนใส่ดีทุกคนยอมรับยอมรับเออ จะเปรียบเทียบกับเขาช่องตะโกผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าเขาช่องตะโกอยู่ดอกเพราะว่าสมมติพี่น้องอยู่ชลบุรีอันนี้สมมุตินะครับถ้าพี่น้องอยู่ชลบุรีขึ้นขอนแก่นเนอะผมว่าแล่นถนนสายนี้สะดวกกว่าขึ้นเขาช่องตะโกอยู่ดอกเขาช่องตะโกกว่าจะฮอดเขาช่องตะโกนี่มันก็เป็นถนนสองเลนสวนธรรมดาอันนี้สี่เลนตลอดสายได้ไหมนี่ สามศูนย์สี่นี่สี่เลนตลอดสายเลยเด้ ขึ้นเขาช่องตะโกนี่ผ่านสาแก้วช่วง บางช่วงก็ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับ โอ้ข้างหน้ามีอย่างน้อคือกุบแท้ ไฟใหม่บ่หรือว่าอีหยังโรงงานเผาบ่หรือจังไดไฟใหม่ให้หรือว่าเผาฟางหรือจังไดเอาข้างหน้าทุกคน อ่า เฮ็ดถนน งานก่อสร้างถนนบ่นี่อยู่อีหยังนี่อยู่ในกบินบ่หรือจังไดอ่าเขาเรียกตำบลเทศบาล อยู่แถวอ่าตำบลหนองกี่นะครับบ่แม่นอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านหนองกี่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เฮ็ดถนนโอ้โหยเฮ็ดถนนแล้วจุดกลับรถเฮ็ดเกือกมาบ่นี่ เบิ่งลักษณะนี่เหมือนแต่จุดกลับรถได้ทุกคนเออ <laughs> คือหัวเราะแอดคือหัวเราะบ่ทันดอก ปีใหม่เอ้ยสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์จังไดกะ แต่มันก็มีถนนแลนอยู่ดอกวะ บ่เป็นหยังดอกมีถนนแลนอยู่เนี่ยอาจจะลักษณะนี่แหละประมาณนี้แหละก็ให้กำลังใจคนเฮ็ดถนนแล้วก็ให้กำลังใจคนขับรถนี่ ถ่ายมาบ่คิดว่าจะมีงานขยายถนนอยู่ตรงนี้ มาเบิ่งว่าเฮ็ดจังใดไปฮอดใดเออตำบล หนองกี อำเภอปราจีนบุรีเออขออภัยว่าผิด <laughs> อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเออกบินบุรีปราจีนบุรีนั่นแหละครับผมทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้าเขาทาเขาทาถนนสายนี้ต่อไปนี่จากชลบุรีเออจากชลบุรีจนฮอดไอ้โคราชนี่แล่นบักย่างดีเลยเด้ผมว่าดีเด้นี่ เออเอสซีเลนเส้นอ่าทางสาแก้ว กะ อย่างนั้นสาแก้วไปเขาช่องตะโกกันอาจจะเห็นไหมเออนี่ครับทุกคนเขตอุตสาหกรรมกบินบุรีนี่เขตอุตสาหกรรมกบินบุรีเออมีไอ้นิซกนิคมบ่ครับแถวนี้ เขตอุตสาหกรรมเออมีโรงงานหลายแสดงว่ากบินบุรีนี่โรงงานหลายหลายด้วยนี่อ่ะเฮ็ดอีกบ่ตรงนี้อันนี้ก็จุดกลับรถ เกือกม้า จุดกลับรถนะนี่ โอ้คือจะบ่แล้วง่ายดอกหัวกระขุดหัวกระเจาะทุกคนอ่าเขาทาแถวโนนดินแดงอยากได้แบบสีคือกันได้เนาะนี่จุดกลับรถนี่ <laughs> เฮ้อเอาเสียเปรียวว่างมองได้ล่ะจุดกลับรถเพราะถนนยังเป็นสองเลนอยู่ จะเป็นจะมีจุดกลับรถลักษณะนี้ได้มันต้องเป็นถนนสี่เลนแม่นบ่พี่น้องเออถนนสี่เลนหกเลนแปดเลนแม่นจุดกลับรถแบบสี่จังจะอ่าสมเหตุสมผลเนาะ นี่ยังบ่แล้วง่ายดอกนี่เอาไปต่อเฮา พุ่นละฮอดกบินบุรีจริงๆก็ก็ถึงแล้วแต่มันยังไม่ถึงสี่แยก ผมจะไปพาทุกคนไปเบิ่งแยกสามทหารอ่าคือว่าแยกสามทหารตรงนั้นเขาเอิ้นแยกกบินบุรีแม่นบ่ทุกคน แต่ว่าผมก็ได้ยินเขาว่าแยกสามทหารคือว่าแยกสามทหารตรงนั้นสามทหารเสือบ่ <laughs> หรือจังใด ข้างหน้าแยกอีหยังนี่ข้างหน้านี่ ออกซ้ายไป แหลมไผ่ออกขวาไปอำเภอนาดีตรงไปก็อำเภอกบินหรือจังหวัดฉะเชิงเทรา กูละไปฮอดแปดริ้วได้กูละโอ้บ้านนี่อำเภอนี่ใหญ่โตมโหฬารก็คือกันตัวนี่ เออ ตรงนี้แยกไฟแดงชุมชนลักษณะนี่นะก็น่าจะเฮ็ดสะพานข้ามเนาะเออรถบรรทุกก็หลายๆเนาะแถวนี้ ถนนสายนี้ก็ กันนั่นแหละทุกคนรถบรรทุกจะหลาย เพราะว่าก็เป็นถนนที่แล่นข้ามไปได้หลายๆจังหวัดเออเอ้ยข้างหน้าวัดนี่หยัง ขวามือเขาทุกมื้อนี้เห็นวัดบ่ได้เห็นวัดเราตื่นเต้น เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบใดตื่นเต้นก็อยากไปกราบไปไหว้นั่นแหละโอ้สวยงามโบสถ์บ่เออสาธุ แล่นมาในพื้นที่นี่หรือว่าใกล้กำลังสิเข้าไปในเขตอำเภอกบินแล้วผิวถนนบ่ค่อยดีปานใดทุกคน ผิวถนนขรุขระแล้วก็ห้อยปะหลายหลายแห่งนี่เห็นบ่ บ่ค่อยดีปานใดอ่ะก็ขับขี่ระมัดระวังเอา สังเกตสังเกตนะทุกคนสังเกตว่าเส้นจราจรบ่มีเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเบรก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  เบรกแค่รถกระบะข้างหน้าเออรถไอ้ เพิ่นขนเศษเหล็กเพิ่นกำลังจะแซงรถพ่วงข้างหน้าบ่แซงบ่ได้เอ้ยแต่เป็นถนนบีบแซงบ่ได้ เอออ้าวครับขี่ระมัดระวัง ข้างหน้าถนนบีบบายเรือเลนแคบบอกเขาเฮ็ดอีหยังอีกข้างหน้า ข้างหน้านี้ทำอีหยัง อ๋อเฮ็ดถนน เฮ็ดถนนลาดยางบักตอยเออเออก็ดีเอ้ย ก็ดีเนาะทุกคนคือคือผมผมชื่นชมหน่อยนึง คือลาดยางบักตอยลาดเลนนั่นแม่นบ่หาแนวมากั้นไว้แบบนี้เลยนี่นี่นี่กั้นแบบนี้เนี่ย เออผมเห็นหลายหม่องนะบ่ได้กั้นบ่ได้หยังเรายางบักตอยมันกระเด็นกระเซ็นออกมาแล้วก็รถก็แล่นขึ้นไปแน่รถคนแบบคนมึนๆนะก็แล่นขึ้นไปเฮ็ดให้ยางบักตอย ตีเต็มอยู่บ้านนี่เออเขาท่าเขาท่าเขาท่าเอาสู้ๆสู้ๆอากาศก็ร้อนขับรถบดพุ่นนะยางบักตอยก็ฮ้อนอากาศก็ฮ้อนโอ้ยสุกหมดแล้วหำเจ้าสุกหมดแล้ว <laughs> สู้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  เออดีใจน้ำดีใจน้ำมีถนนดีๆใส่เนาะ เนี่ยแม่นยังน่ะ จอดคุยกันบ่หรือจังใดครับเออน่าจะจอดคุยอ๋อมันเป็นสิ้นสุด เออขอทาขอทาสู้ๆเด้อเฮ็ดให้แล้วก่อนสงกรานต์เด้อจักแล้วบ่แล้วดอกวะ สู้ๆสู้ๆ <laughs> จะแล้วท่านก่อนสงกรานต์บ่เนาะนี่เนาะ กบินทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เออเอ้านี่แม่นยังนี่ ห้อยเกิดอุบัติเหตุบ่ คือไปเหยียบแท่ง barrier พลาสติกเพื่อนจังซั่นล่ะถ้าเป็นแท่ง barrier ที่เป็นปูนนี่โอ้ยรถมุนแท้เสียนี่เป็นพลาสติก ครับก็ใจเย็นๆจะไปเหยียบของเพิ่น <laughs> หลายอันอยู่เด้นี่เบิ่งทรงนี่ เออ เอเฮ็ดน้อยเดียวบ่เฮ็ดน้อยเดียวว่าหั่น ขูดผิวถนนปูผิวถนนไหมบ่แม่นขยายถนนสี่เลนคือเก่าขูดใหม่ปูใหม่ อันนี้สะพานขามยังนี่ สะพานข้ามอะไรนะเออน่าจะเข้าเขตตัวอำเภอกบินแล้วทุกคน เข้าเขตเข้าเขตแล้วอำเภอกบิน หันนะขอเสียงพี่น้อง เอฟ ซี ชาวกบินกันนะผมออกซ้ายดีกว่าเออ ผมออกซ้ายเพื่อที่จะเบี่ยงออกไปจังหวัดสระแก้วถ้าตรงไปกับบุละเขาหินซ้อนเออเขาหินซ้อนเขาหินซ้อนเลี้ยวขวากับไปปราจีน ผู้ใดอยากเห็นผมเฮ็ดคลิปไปฮอดบุญฮอดพี่ก็กด เอ่อกดไลค์กดติดตามกันหลายๆครับผมกดแชร์ มีกดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะแล้วก็กดส่งดาวได้เด้อเดี๋ยวผมจะได้ออกไปถ่ายคลิปมาให้เบิงมาให้เบิง ผมสิเว้าจริงถ่ายยังน้อยผมคาดว่าคนเหล่านั้นคงจะบ่ได้มาอยู่ในนี่ดอกวะก็ประมาณว่าผู้ใดบ่มักคอนเทนต์ลักษณะนี้คลิปแบบนี้ก็บ่ต้องมาด่าผมก็ได้ดอกเนาะเออผ่านเลื่อนผ่านไปคนมักคนเห็นภาพบรรยากาศแล้วคิดฮอดอ่าบ้านนี่เพิ่นมักผมก็อยากเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เหล่านี้เบิ่งส่วนผู้ใดบอกว่าเออบ่มีประโยชน์บ่นั่นบ่นี่หรือว่าอิงการเมืองหลายกะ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 ปัดเลื่อนผ่านทุกคนเลื่อนผ่านอย่าใจฮ้อนอย่าหัวร้อนนะนะเบิ่งแล้วก็มีแต่รุ่นผู้ละรุ่นรุ่นเออเนี่ย อำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรีเออ เห็นป้ายว่าพุ่นน่ะตรงไปพนมสารคามฉะเชิงเทรา เออคือบ่บอกว่าตรงไปไปชลบุรีก็ได้นะแบบยาวๆเลยนะเออนี่ละแยกสามทหารเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เกาะกลางนี่ ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ผมสิออกซ้ายแล้วผมจะกลับบ้านแล้วเด้บ้านนี่กลับบ้านแล้วเด้ผมออกบ้านมาตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนมื้อเอา ขอให้ทุกคนสุขสำบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิ่งคลิปเพจถนนไทยแลนด์กะขอให้ถือหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้มีผัวก็ให้มีผัวไผบ่ทันมีเมียก็ให้มีเมียสาธุสาธุเงินทองไหลมาเทมาครับผมสวัสดีครับ
Won't keep long. If you see me go.